ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนน์ด้วยครับผม วันนี้เราก็อยู่หอใต้ดินของชั้นที่หก หลังจากที่รอทีมถึกมาอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ใช้เวลาพอสมควร คราวนี้เราก็พร้อมในการลงแล้ว ชั้นนี้ครับผมยี่สิบหกก็ไม่มีอะไรมากครับผม โคตรเหนื่อย <laughs> มีแต่ตัวถึกๆบึกๆบึนๆสถานะเพียบครับผม แถมยังมีบล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกต่างหาก มีลบเกราะ มี skill สี่เป้า แล้วก็สับแผนที่รุนแรงครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีม speed เนี่ยเวลาเจอลินเนี่ยเล่นผ่านยากมากๆเลยครับผม มีราเชล มีลิงอีกที่เป็นร่างปลอม <laughs> มีเจฟอีกต่างหาก ก็ไม่ขออธิบายเยอะนะผม เลือดประมาณ สามหมื่นสองพัน พลังโจมตีประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ป้องกันวัน ห้าพันห้าร้อย ครับผม ค่าเฉลี่ยขั้นต่ำของตัวละครแต่ตัว เงื่อนไขคราวนี้คือจบภายในสี่นาทีและรอดชีวิตสองตัวขึ้นไป ทีมที่ผมจัดก็ คร่าวๆตามนี้ได้เลยครับผม <laughs> passive สายถึกบึกบึนเลยผม เพื่อให้รอดจากการโดนลิน skill ทีเดียวเปี้ยงตายครับ <laughs> อ่ะ ไปลุยกันเลยดีกว่า ก็ชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรมากผม ขอแค่อย่าโดน อ่า damage ลินหรืออาคูมาบ่อยอะ นี่ไม่ใช่สิ จากคาม่าบ่อยครับผม ตัวแรกที่น่าจะโดนสกัดจุดน่าจะเป็นลูดี้ครับ ป้าป้าบ อ่า ลูดี้น่าจะกลางเกาะผมตามสไตล์ปกติ ก็ ดึงไหมครับผม ดึง turn มา เปิดมาครับผม อืม ทะลุ buff เลย ถือว่าโอเคอยู่ครับ ยังพอป้องกันได้อยู่ ต้องบอกว่า skill มันค่อนข้างแรงมากเลยผม พยายาม save อ่า เลือดไว้ดีครับผม อย่าให้ต่ำเกินครึ่งหลอด เมื่อกี้ผมนี่ใส่เกราะ อื้อ นี่แหละครับท่านี้ที่ค่อนข้างอันตราย โอ้โห <laughs> ทีเดียวตายเลยครับผม อย่าลืมให้ราเชลใช้ skill นกด้วยครับ มันแรงมากเลยผมสำหรับชั้นนี้ โอ้ ไม่โดนลินนะผม แย่เลย โอ้ โดน โดนตันไหมผมราเชล ก็ค่อยๆสกัดจุดไปทีละตัวผมเล่นง่ายๆ ถึงจะโดนตีหน่อยก็ยังพอทนได้อยู่ครับผม ขอแค่อย่าโดนลินตีมากก็พอ อ่ะ บางช่วงนี่ผมก็อาจจะตัดไปนิดนึงนะผม เพราะว่ามันใช้เวลานาน ชั้นแรกครับผมข้อระวังหนักๆก็คือมี skill ทะลุ buff จาก คาม่าผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครไม่แน่นอาจจะมีปัญหาได้ กับข้อระวังข้อที่สองสำหรับชั้นแรกก็คือลินครับผมมันโจมตีมาเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่สามารถ save เลือดให้เกินครึ่งหลอดเนี่ยอาจจะตายได้ในทีเดียวผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืม save เลือดด้วย แล้วก็อย่าลืมครับผมก่อนจบชั้นต่อๆไป อาจจะต้องยอมเสียเวลา ที่จะเลี้ยงศัตรูไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็ฮิวเลือดตัวละครของฝั่งเราให้เต็มก่อนครับผม แล้วค่อยขึ้นชั้นถัดไปเพื่อที่จะได้ผ่านได้อย่างสบายๆผม ถ้าเกิดขึ้นชั้นถัดไปโดยเลือดน้อยๆเนี่ย โดลินที่อยู่ชั้นถัดไปเนี่ย skill ใส่มาเนี่ยจบเลยนะครับผมเตือนไว้ก่อนสำหรับคนที่อยากจะใช้วิธีนี้ สำหรับชั้นที่สองครับผมพยายามใช้เลี้ยง skill จี้จุดของลีหรือไม่ก็อาคุมาไว้ผมเปิดมาจะได้ใช้ได้เลยพยายามจัดการรูดี้ก่อนครับไม่เช่นนั้นเนี่ยรูดี้มันเร่ง turn มาผมอีวาเราอ่ะจะไม่สามารถมีดึง turn แล้วจะทำให้เราเล่นลำบากครับผม ข้อระวังของชั้นนี้ก็คือนกไฟของลาเชลผมไม่สามารถใช้ได้ผมยกเว้นนอกจากจะมีตัวเร่ง turn ในทีมแล้วผมก็สามารถใช้นกไฟได้เพราะว่ามันติดสถานะของ spike ผมที่จะกันลดสถานะผิดปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจัดทีมเหมือนผมเนี่ยมันไม่มีเร่ง turn อยู่แล้วผมมีแค่รีเฉยๆที่มีเร่ง turn แต่เราก็สามารถจัดการได้เพราะว่าศัตรูเหลือเลือดแค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยศัตรูมันจะตีแรงมากครับผมต้องระวังนิดนึงในการเล่น ต้อง control เลือดดีๆการใช้ skill ดีๆนะครับผม สำหรับข้อระวังในการลงชั้นที่สามครับผม ศัตรูมีราเชลผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดโดน นกไฟของราเชลมาเนี่ยควรที่จะ ล้าง buff ออกทันทีผมไม่เช่นนั้นเนี่ยก่อนเราจะหายแล้วเราจะโดนลินฮวบทีเดียวนี่ตายแน่นอนเหมือนกันครับผม <laughs> อ่าก็จบกันแล้วผมสำหรับชั้นที่ ยี่สิบหก ก็สำหรับคนทำทีมถึงมาก็ไม่ถือว่ายากมากครับผม ยังพอผ่านได้สบายๆอยู่ แต่ทีม speed เนี่ยอาจจะลำบากแน่นอนครับผม ก็มันก็มีข้อระวังเล็กน้อยผมในการลงชั้นยี่ก็คือ แต่ละชั้นครับผมจะมีสไตล์การเล่นไม่เหมือนกัน ชั้นแรกครับผม ควรที่จะจัดการอาคูมาครับผมกับลินให้เร็วที่สุดครับผม เมื่อจัดการได้แล้วเนี่ยที่เหลือก็ไม่มีปัญหาครับผม ชั้นที่สองเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากครับผม มีปัสคานเพิ่มขึ้นมา พยายามล้าง buff ปัสคานทิ้งด้วยครับผม เพื่อจะได้ไม่ต้องโดนลบเกราะเยอะๆสำหรับคนที่ตัวละครไม่แน่นนะ ชั้นที่สุดท้ายนี่ก็เหมือนกันครับผม ถ้าเกิดโดนลาเชลเป่านกไฟมาเนี่ย ควรจะรีบล้าง buff ทันทีครับ ไม่เช่นนะอาจจะมีปัญหาได้ ก็ไม่มีปัญหาสบายๆสำหรับชั้นนี้ก็ไปชั้นยี่สิบเจ็ดกันเลยดีกว่า ยี่สิบเจ็ด ก็ตัวละครมี wave เดียวผม แต่เลือด หกหมื่นเจ็ดพัน พลังโจมตีเกือบเกือบสามหมื่นเก้าผม มี buff ฟู <laughs> buff สามตัว แล้วก็มี damage หลักเป็นลินที่ หกหมื่น กับ สี่หมื่น นะผม พลังป้องกัน ห้าพัน โอ้ย น่าทีม speed น่าจะผ่านได้ครับผม แต่ถ้าว่าอาจจะต้องใช้ดวงนิดนึง ผมได้ยินมาว่ารู้สึกว่ามันจะไม่โดน เขาเรียกว่าอะไรอะ buff ลดเกราะลดชิวจาก เอส แล้วก็ยูริผม ซึ่งอาจจะลำบากนิดนึงครับผม สำหรับคนที่มีตัวละครตัว damage หลักๆเนี่ยเวลน้อยหรือว่าของไม่แน่นเนี่ยทีม speed อาจจะยากไปหน่อยครับผม อ่าสวิตช์ เงื่อนไขคือสมาชิกต้องรอด สองตัวขึ้นไปกับจบภายในสี่นาที สี่นาทีนี่ถ้าเกิดคนผ่านมันก็ได้อยู่ครับผม สองตัวต้องรอดนี่แล้วแต่ดวงเลยครับผม ศัตรูมีเกิดด้วย มีซอมบี้ด้วย ต้องมีเร่ง turn แน่นอนหนึ่งตัว อืม ก็ไม่มีอะไรมากผมสำหรับชั้นนี้ ชั้นที่หกก็ต้องขอบคุณที่รับชมผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามผมทั้งใน Channel YouTube แล้วก็ Fanpage ให้ผม เจอกัน ถ้าเกิดผมลงผ่าน <laughs> โชคดีครับผม